แม่บ้านจิงโจ้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้รอบๆบ้านของแม่บ้านนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้น Bird Paradise นะคะ สวยไหมคะ แม่บ้านก็จะมีอยู่หลายกอ แต่ก็ค่อนข้างรกหน่อยนะคะ นี่ก็จะให้ดูอีกกอหนึ่ง อันนี้เป็นต้นมะกรูดที่ไม่สมบูรณ์จะตายไม่ตายแหละ ขนาดสปริงแล้วใบไม่ขึ้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกกอของ Bird Paradise นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมัลเบอรี่ค่ะ หรือลูกหม่อนนะคะ จะเห็นว่าซากข้างล่างอ่ะ แม่บ้านตัดไปแล้วนะคะ แต่ die hard ค่ะ ไม่ยอมตาย พอตัดเขาเขาขึ้นมาค่ะ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นมาใหญ่โตอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้ขึ้นไม่ขึ้นเฉยค่ะ มาดู นี่ ออกลูกด้วยค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่า มันย้อนแสงนิดนึง เนี่ยค่ะ ออกลูกเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ออกลูกค่ะ ออกลูกแต่ยังไม่สุก เนี่ยค่ะ ออกลูกนะคะ เห็นไหมคะ ยังไม่สุกค่ะ พอดีกลับมาจาก holiday ก็คงจะได้เก็บมัลเบอรี่กันนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากเลย มีทุกก้านเลย เต็มหมดเลย เนี่ยค่ะ ก็ถ้าเขาออกลูกอย่างนี้ก็ยังจะไม่ตัดเขานะคะ เอาไว้ก่อนว่าถ้ายังไม่ทำอะไรกับบริเวณนี้ก็จะยังไม่ทำอะไร ก็จะทิ้งเขาไว้รกๆแบบนี้ละค่ะ เพราะว่าบ้านแม่บ้านมีแผนว่าจะทำสวน แต่ว่าคงยังจะไม่ทำอะไรในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันค่ะ อย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เขาจะออกดอกช่วงกันยาก็คือสปริงเนี่ยแหละค่ะ แต่ตอนนี้เขาเพิ่งออกได้ช่อเดียวนะคะ จะเป็นอะไรที่แม่บ้านชอบมาก แต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าดอกอะไรนะคะ ก็ให้ดูไปเฉยๆ สวยดีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ รกมากค่ะบ้านแม่บ้าน นี่ อันนี้มาด้านข้างบ้านนะคะ ปีหน้า ไม่ใช่ปีหน้า ปีนี้แล้วค่ะ เดือนพฤศจิกานี่ หน้าร้อน แม่บ้านกะว่าจะทำ ทำ garden bed แถวนี้นะคะ ก็จะให้ดูอีกดอกหนึ่ง อ้าว พ่อบ้านดันมาล็อกแม่บ้านซะนี่ออกไม่ได้ละ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ นี่ ก็จะมีดอกไม้หน้าตาแปลกๆนะคะ สวยดี เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกันนะคะ กระบองเพชรต้นยักษ์ค่ะ เขามีดอกด้วยนะคะ บางทีเขาก็ออกดอกค่ะ อันนี้ก็เป็นปาล์มนะคะ ก็ถ้าได้ทำความสะอาดเขาเขาก็จะโอเคอยู่ปีนี้แม่บ้านว่าจะ ไม่ปลูกผักแถวนี้นะคะ ก็จะปลูกต้นไม้ดอกไม้ธรรมดา แล้วก็จะทำความสะอาด แล้วก็จะย้ายสวนผักไปข้างบ้านอีกทีนึงนะคะ นี่ เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูต้นนี้ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง ไม่รู้เรียกว่าอะไร เป็นประเภท เป็นว่าน เป็นหัวนะคะ เขาก็จะออกดอกช่วงนี้ ส่วนมากก็ดอกไม้ทุกอย่างก็จะออกดอกช่วงสปริงนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินไปดูหน้าบ้านกัน ไม่รู้พ่อบ้านล็อกหรือยัง ปิดรั้วก่อน สกายล่าจะเข้ามา กุหลาบเริ่มออกดอกนะคะ น่าสงสารมากเลย ไม่เคยใส่ปุ๋ยเขาเลยค่ะ ปลูกทิ้งตามมีตามเกิดเนี่ยค่ะ กำลังเริ่มออกดอกละ นี่ก็จะเป็นเฮนจ์นะคะ มีลูกด้วยนะคะ เป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่งแต่กินไม่ได้นะคะ น่ารักค่ะ นี่แม่บ้านชอบดูสิ ลูกเขาสวย น่ารักไหม นะ แล้วก็เขาเป็นแถวสวยด้วย ชาลา ต้นกุหลาบของแม่บ้านค่ะ เริ่มออกดอกเหมือนกัน นี่อันนี้สวย หอมดี หอมมากกุหลาบพันนี้ค่ะ หอมสุดๆดูดิ เดี๋ยวจะไปให้ดูอีก อันนี้คือต้นปาล์มนะคะ แพงมากปาล์มอันเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ปาล์มอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วค่ะ แต่ดูโคนเขาจะมีความพิเศษที่โคนเห็นไหมคะ โคนเขาจะใหญ่ๆ แล้วก็เป็นต้นเล็กๆขึ้นมา ปาล์มหางกระรอกหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่ง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็สวยดี แม่บ้านชอบ ดอกเล็กๆ เขามีกลิ่นหอมเล็กๆด้วยนะคะ ดอกเขาสวยมากดูดิค่ะ นี่ เห็นไหม สวย เดี๋ยวจะไปเอากล้อง ดี เอส แอล อาร์ มาถ่ายดอกไม้ดีกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกที เดี๋ยวแม่บ้านจะคอย ถ้าอัพได้นะคะ ก็จะพยายามอัพ ที่แม่บ้านไปเที่ยวให้ดูกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆว่างๆก็คอยติดตามชมกันนะคะ